แกอยู่ใน TikTok อ่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
เอาละ
วันนี้วันที่ 30 กันยายน 2566 นะคะ
เหลืออีก 2 คนในโพเดียมหน้าก่อนที่หนุ่มโสดจะตัดสินใจนะครับลูกยอด เหตุผลที่คุณเปิดไฟไว้ครับ
เราได้เห็ดมา
เขาไม่มีเหตุผลที่จะต้องปิดเลยอะเขาคือคนอ่อนโยนและเป็นคนดีคนหนึ่งมากๆการที่เขาอยู่กับคุณย่ามาโดยตลอดอะไรเงี้ยมันคือความอ่อนโยนที่
เป็นเห็ดที่ บ้านนะคะ นี่ เห็ดที่ ไปรับมา 120 ก้อน
มันน่ารักมันดีมันแบบหนูยังหยุดยิ้มไม่ได้ตั้งแต่คุณย่า
ตอนนี้ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเห็ดออกแล้วค่ะ
ออกมาหรือแบบใน VTR ที่เป็นคุณย่าเลยอะไรเงี้ย
มีเยอะเลย
แล้วไม่ว่าเรื่องเกมเรื่องการทำงานอะไรก็ตามเขาดูเป็นคน
ดูสิคะ
manage เวลา คือขนาดจะเล่นเกมอะยังต้องมีเวลาเลยว่าจะเล่นแต่ตอนนี้ถึงตอนนี้
เก็บ เหลือกินก็เก็บไปขาย
คือแบบอาจจะไม่ได้แบบ off time ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ไปขายได้หลายร้อยแล้ว
และสาวโสดคนใหม่ของเราหวาน คุณเปิดไฟไว้ครับ
มาดู นี่
แบบชอบ
แม่นอนหลับอยู่ตรงนี้
ไม่รู้ว่าคือถูกใจ
ครับ
ค่ะ
<laughs>
โอเค
ค่ะ
เอาละ หนุ่มโสดครับ ตอนนี้เรามี สาวโสดอยู่ 7 คนที่เปิดไฟไว้
แม่หลับ
พี่เลิฟกูรูฮะ
<laughs> แม่หลับอยู่นะจ้า
จับตาดูจังหวะนี้เลยเพราะว่าหนุ่มโสดจะตัดทิ้ง5 คน
เดี๋ยวจะ
แล้วเหลือ2คนสุดท้ายแล้วเรามาคุยกันอีกทีเชิญครับ
ทำเห็ด <laughs> ทำต้มเห็ดให้พ่อกิน พ่อชอบกินต้มเห็ด ทำต้มเห็ดให้พ่อกินนะคะ ตอนนี้ได้หั่นได้ประมาณนี้ละ <laughs> เอ้ย เอากรรไกรตัดเอา เดี๋ยวก็จะตัดไปเรื่อยๆ <laughs> วันนี้ทำต้มเห็ดนะคะ ทำต้มเห็ดจ้า ต้มเห็ดให้พ่อกิน <laughs> แมว
ต้นก็ทำงานมานานแล้วต่อก็เรียนจบ แล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูมีบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อะดีไหมลูก
นี่ฮะ งามโอ้เบลอเลย
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ
เบลอเลย
ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง
ตัด
ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
ล้างแล้วนะคะ ล้างเรียบร้อยแล้ว
ทุกเป้าหมายสำเร็จได้ด้วย Ford Ranger
ใช้กรรไกรตัดเอา
ที่แรงดุดันให้คุณปล่อยพลังได้สุด จองได้แล้วที่เว็บไซต์ Ford และโชว์รูมทั่วประเทศ เมาส์เผาขนแฉทุกความลับกับครอบครัวตลกสุดปัง
ยูร้องไห้อ่ะ แล้วยูก็โทรหาพ่อแม่ที่
นี่เหลือแต่ต่อ
เป็นตัวอย่างไม่ดีให้ลูก
ดูทีวีกด33ดูมือถือกด3 plus
บุ๋มปนัดดาเดือดบูมพาฉะเมียน้อย
ต่อไป อีกหนึ่ง
วันนี้บูมนัดเมียน้อยพี่มาที่นี่เดี๋ยวมีเมื่อไหร่เนี่ย
นี่มาอีกแล้วติ้ว
ก้องปิยะจวกรักฉันต้องรักหมาฉัน
บูมขาดสติหมาตัวไหนช่วย
อุ้ย กระเด็น
พี่บุ๋มต้องช่วยหนูนะ
เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดมันมาจากผู้ชายห่วยๆคนหนึ่งแต่ทำไมคนที่ต้องลุกขึ้นมาฟาดฟันทำสงครามกันไม่จบไม่สิ้นต้องเป็นพวกผู้หญิงด้วย
นี่ไม่ใช่บ้านคุณนะที่คิดจะทำอะไรก็ได้
ขอบคุณครับที่เตือนผม
คุณนี่ยังชอบคิดว่าตัวเองดีกว่าคนอื่นไม่เปลี่ยนเลยระวังประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยนะคะ
ถ้าประวัติศาสตร์นั้นหมายถึงฉันกับสาธิน
พี่สาวคนโตเอาไปขายที่ตลาด
คุณต่างหากที่ควรจะระวังตัวไม่ใช่ฉัน
ได้มา 200-300แล้ว
เกมรักทรยศ พุธพฤหัสบดี
เราจะ
20:30 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
ลูกชายน้องเหรอ
แต่ผัวคุณแม่นะพี่
แต่ว่าเรา
ผัวหลายคนแล้วเหรอ
ก่อนที่จะเอาไปต้มเราจะนึ่งก่อนนะคะ ก่อนที่จะต้มเราก็จะนึ่งก่อน
คุณไม่รู้จริงๆเหรอ
นึ่งให้มันนุ่ม
มีลูกไม่ได้
ทองเนื้อเก้าคืนนี้ 20:20 น.ดูทีวีกด
ๆโอ้ ดูนี้ดิใหญ่เหมือนกัน
33 ดูมือถือกด 3 plus
โอ้ นี่
อายุเพิ่มขึ้น ร่างกายยิ่งต้องการการใส่ใจ
นี่ เบลอเลย
เสริมด้วยแอลลีนโททอล10ใหม่ สูตรรวมสารอาหารหลากหลาย รวม 10 คุณประโยชน์ รุ่นใหญ่ ดื่มแอลลีนโททอล10ใหม่ ทุกวัน
เยอะเยอะมาก
เรื่องเงินไม่ไหวยืมไลน์ง่ายกว่าอนุมัติไวเปิดเงินได้ทันทีพิเศษดอกแค่
ตะแนวอีกอันหนึ่งดิ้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 งใหญ่ไหมใหญ่ไหม
9.99% ต่อปีวันนี้ถึง 30 กันยายนนี้เท่านั้น
อยากมียิ้มด้วยฟันที่ดูแข็งแรงใช้ดรเจผู้เชี่ยวชาญประจำบ้านที่ดูแลครอบครัวเรา สิ่งดีๆ จัดเต็มดรเจยาสีฟันแบบออร์แกนิกที่ผู้เชี่ยวชาญคิดมาครบจบในหลอดเดียว
Big C Big Power เครื่องใช้ไฟฟ้าลดครั้งใหญ่
อีกอันหนึ่งอันน้อย
30 กันยายนนี้ เครื่องใช้ไฟฟ้าลดทั้งแผนก 30% LG Smart TV 55 นิ้ว เพียง 9,990 บาท Samsung เครื่องซักผ้า 15 กิโลเหลือ 8,790 บาท วันนี้เท่านั้นมาช็อปเลยที่ Big C
อุ้ย